สำหรับช่วงนี้นะครับผมอะคริลิกกับพลาสติกกรอบเนี่ยลูกค้าเนี่ยมีการใส่ปนกันเข้ามาเยอะมากนะครับผมซึ่งผมจะบอกว่าอะคริลิกขายได้แพงกว่าพลาสติกกรอบนะครับผม สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นๆอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอดพีคอนโดครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของอะคริลิกครับผม สำหรับพวกอะคริลิกใสแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับมันนะครับปกติแล้วเนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นแท่นวางโบชัวจะเป็นพวกป้ายไฟต่างๆนะครับผมรวมไปถึงพวกกรอบที่ใช้สำหรับการทำกรอบพระนะครับพวกนี้นะครับจะเป็นตระกูลอะคริลิกนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยอะคริลิกกับพลาสติกกรอบเนี่ยราคาจะมีการแตกต่างกันเยอะมากนะครับผมพลาสติกกรอบเนี่ยราคารับซื้อเนี่ยที่เป็นพวกตระกูล PS กับ ABS เนี่ยจะเป็นพลาสติกกรอบเนี่ยราคาจะอยู่ตั้งแต่ที่กิโลกรัมละ1บาทนะครับผมจนถึง3บาทโดยประมาณนะครับแล้วแต่ช่วงเวลานะครับผมแต่สำหรับเจ้าพวกอะคริลิกพวกนี้เนี่ยราคารับซื้อเขาเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่4บาทจนถึง6บาทแล้วแต่ช่วงเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาอะคริลิกเนี่ยแพงกว่าพลาสติกกรอบเป็นเท่าตัวเลยนะครับผมและสำหรับวิธีการ test อะคริลิกนะครับผมเนี่ยได้มีการทำคอนเทนต์เข้าไว้ในสื่อของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับสำหรับการ test ตัวนี้ใช้วิธีการจุดไฟนะครับเพราะว่าอะคริลิกเนี่ยเวลาจุดไฟขึ้นมาเนี่ยเสียงเขาจะดังซ่าๆขึ้นมานะครับผมเพราะฉะนั้นเราสามารถ test ง่ายได้ด้วยตัวเองนะครับผม และสำหรับลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณต้องการขายขยะรีไซเคิลและคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลครับพวกบริษัทเรานะครับผมจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกให้นะครับผมขั้นตอนง่ายมากครับ ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line นะครับที่ @cwrecycle นะครับผมหรือปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะทำการแปะลิงก์ Line แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าก็แค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ